สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ อยู่ในทำเลที่ดีเหมาะแก่การอยู่อาศัยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านชลลดาขอนแก่นค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนคำไฮหนองโจด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ พื้นที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา ราคา สามล้านสี่แสนบาทนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายใน สองร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรนะคะ อยู่ใกล้กับ บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ ตลาดบ้านคำไฮ โฮมโปร แม็คโคร นะคะ ภายในบ้านพื้นที่ใช้สอยกว้างๆค่ะ ด้านในสภาพยังสวยนะคะ ภายนอกก็โอเคค่ะทุกท่าน ถ้าสนใจนะคะ สามารถนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ หรือจะแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปก็ได้นะคะ มีบริการดูแลให้คำปรึกษาตั้งแต่ต้นจนจบด้วยทีมงานมืออาชีพ สนใจเน้นโทรค่ะ ติดต่อกันโดยตรงและนัดไปดูพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ